ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยนะครับและนี่เป็นช่วงสอนทำอาชีพท่านจะได้อาชีพไปเลยเพราะว่าอันนี้ผมบอกได้เลยว่าอร่อยเด็ดๆแต่ก่อนที่ท่านจะได้อาชีพนี้ไปว่าอาชีพอะไรผมเตือนนิดนึงก่อนระยะนี้เนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
มันฝนตกตลอดเวลานะครับฟ้าฝนมาเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้น
ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
ดูแลหน่อยเพราะว่า
ครับ
ฟ้า
ฟ้าคือคือฝนมาเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตก
เดี๋ยวตก สงสัยสงสัย
สงสัยดิสงสัย
เอาเก็บไว้วันต่อไปวันหน้า
ถ้าสงสัยขอให้ฟังอีกทีหนึ่ง
โอ้โหเลยเหรอ
หนึ่งสองสามฟ้าคือคือฝนมาเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็
ฟ้าคือคือฝนมาเดี๋ยวก็ตก
ท่านผู้ชม
มันเอ่อ อาการเหล่านี้มันเกิดจาก บ้านเมืองเราฝนตกสี่ห้าวันติดนะฮะ
ใช่
เราก็เลยแบบว่ารู้สึกไม่รู้จะร้องเพลงอะไรก็เลยร้องเพลงนี้ว่า
ฟ้าคือคือฝนมาเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตก ท่านผู้ชมครับร้านนี้ชื่อร้านขนมจีนบางกอกเขาเด็ดจริงๆเรื่องขนมจีนเมนูที่เขาจะมาสอนในวันนี้เป็นเมนูขนมจีนน้ำพริก
ครับ
กุ้งสดเป็นของภูเก็ตเป็นของเก่าของแก่แต่เอามาทำซื้อขายกันกินกันรับรองว่าอร่อยเด็ดๆขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุทธิรัตน์แดงสกุลจากร้านขนมจีนบางกอกครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห เฮี้ยวมากครับเจ้าของร้านเฮี้ยวมากฮิปฮอปครับอยู่ข้างนอกยังอย่างนี้เลยเนี่ยขนมจีนขนมจีนขนมจีนฮะ
หนูว่าหนูหนูหนูพอร้านขนมจีนนี่มาเนี่ยหนูมีเพลงไว้ให้เพลงหนึ่ง
อย่าพึ่งก่อนคุณรู้ป่ะเขามาจากไหน
มาจากไหนฮะ
ภูเก็ต
ภูเก็ตครับ
คนภูเก็ตภูเก็ตฝนเป็นไงอะ
ใช่ครับ
ฟ้าคือคือฝนมาดิกาโตดิกาโตดิกาโต
ฟ้า
เอางี้เลยก่อนนะฮะร้านขนมจีนบางกอกที่กรุงเทพมีทั้งหมดกี่สาขาแล้ว
เจ็ดสาขาครับ
เจ็ดสาขาแล้ว ความเก่าแก่จริงๆทั้งหมดกี่ปีแล้วจากที่โน่นมาที่นี่เลย
ตอนนี้ก็ร่วมยี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบปีแล้วและขนมจีนน้ำพริกกุ้งสดเป็นอีกเมนูหนึ่งซึ่งแตกต่างมากๆ
ครับ อันนี้เป็นเมนูใหม่ที่เรานำมานำเสนอภายในปีนี้ครับเริ่มปีนี้
นี่ ในปีนี้แต่ว่าจริงๆเป็นของภูเก็ต
ครับผม ใช่ครับผม
ของเก่าของแก่
ใช่ครับ
เราจะมาดูกันเลยว่าทำอย่างไรจากขนมจีนบางกอกนี่คือที่ร้านหนึ่งในเจ็ดสาขาของเรานะครับแล้วเราจะมาเริ่มต้นกันด้วยวิธีการทำเริ่มต้นจาก
เตรียมน้ำสต๊อกกุ้งสดก่อนครับเอาหัวกุ้งมาต้มน้ำครับผมฮะได้น้ำมาเสร็จปุ๊บก็ นำกุ้งสดที่ปอกเปลือกแล้วนะครับไปต้มเอาแบบพอสุกครับ
เอาแค่ต้มพอสุก
ใช่ครับ
โดยใช้น้ำสต๊อกหัวกุ้งของเรานั่นแหละเอามาต้มอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับฮะ
วันลวกใช่ไหม
ปลาลวกครับประมาณสองนาทีครับ
สองนาทีพอมันแค่นั้นพอ
ครับผมฮะ แล้วก็กรองฮะเอาแต่น้ำอย่างเดียวแล้วก็แยกเนื้อไป
อ่าฮะแต่น้ำเอาไว้
นะครับแยก น้ำเอาไว้ครับเพื่อเอามาใส่น้ำพริกทีหลัง
อ่า โอเคโอเคเราได้กุ้งไปแล้วคราวนี้
นะครับแล้ว เอากุ้งไปน็อกน้ำน้ำแข็งก่อนครับเพื่อเนื้อจะได้กรอบๆแล้วก็เอากะปิฮะหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้ว ก็ตามด้วยน้ำน้ำตาลทรายขาวครับ
ครับ
ฮะสองประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับใช่ครับแล้วก็ขยำครับ
สองช้อนโต๊ะ นี่ท่านผู้ชมตรงนี้ต้องขยำให้เข้ากัน
ฮะ ต้องขยำครับเพราะเพราะภูเก็ตเรียกว่าน้ำน้ำชุบขยำน้ำชุบขยำ
น้ำ เขาเรียกว่าน้ำชุบหยำ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ เขาจะขยำให้เข้ากันจริงๆจริงๆเขาเรียกอย่างนั้นจริงๆแล้วจึงเติมน้ำสต๊อกหัวกุ้งเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ
ที่เราเก็บไว้ลงไป
ใช่ครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใช่ครับ
คลุกเลยท่านผู้ชมคลุกจนเป็นอย่างนี้เลย
ครับ
เมื่อเข้ากันเสร็จปรุงรสด้วย
มะนาวสดครับฮะ
เท่าไหร่
อ่าสามช้อนครับ
สามช้อนโต๊ะ
ใช่ครับครับผมฮะ
นะครับ
สามช้อนโต๊ะหรือว่าใครชอบเปรี้ยวน้อยก็ลดจากนั้นได้ครับผมฮะแล้วก็ตามด้วยหอมอ่าหอมแดงซอยครับผม
ลดลงไปหน่อย หอมแดงซอยใส่ลงไปครับ
ครับฮะก็ใส่ลงไป ครับแล้วก็คลุกเคล้าแล้วสุดท้ายก็ตามด้วย
ครับ
พริกขี้หนูแดงเขียวครับ
ครับ
แล้วก็ใส่ลงไปครับ
ซอยพริกหนูแดงเขียวซอยใส่ลงไป
ซอยใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นะฮะแล้วคลุกให้เข้ากัน
คลุกให้เข้ากันครับ
ให้เข้ากันนะครับ
ใช่ครับ
อือหือ
สุดท้ายครับกุ้งที่เราลวกไว้เนี่ยฮะก็เอามาเด็ดหางออกแล้วก็สับ
อ่า อ่าฮะ อ่า
เอาแบบ
สับหยาบสับหยาบสับหยาบนี่ฮะนี่นะฮะ
พอหยาบใช่ครับสับหยาบครับผมฮะ ครับผมแล้วก็ใส่
สับหยาบ
เตรียมเตรียมไว้เลยเดี๋ยวก็ใส่ลงไปในตัวกะปิได้เลย
นี่ใส่ในน้ำพริกเลยเลยใส่ลงไปในนี้นะครับ
ครับผมฮะ ใช่ครับแล้วก็คลุก
คน ให้เข้ากัน
ให้เข้ากันครับผม
ครับผม นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น
อันเสร็จสิ้นครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยกุ้งเป็นตัวข้างหน้าอีกนิดนึงเพื่อความสวยงาม
ขนมจีน อ่าขนมจีนน้ำพริกกุ้งสดครับ
อืม ไม่ยาก
ไม่ยากเลย
แต่ว่าเป็นของประจำเหมือนประจำท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ต
ใช่ ใช่
ตั้งแต่ นมนมนานมาแล้ว
นมนานแล้วหรือนานนมก็ได้
ฮะ
ถ้านมนานเนี่ยมันจะบูด
บูดเข้าใจฮะเข้าใจฮะ
อืมใช่ไหมใช่ไหม
ภาษาเป็นภาษาพูดครับผม
เขาพูดนานนม
อ่า
ถ้าบุด
นมนานครับ
นมนานนมบูด นมไม่ดี
โอเค อาหารนี้เป็นเป็นอาหารประจำท้องถิ่นภูเก็ตนาน
นานนม
ทำมานาน
แล้ว
อ่า โอเคโอเคก่อนอื่นเลยนะฮะกะปิกะปิจากที่ไหน
กะปิเราใช้กะปิจากสมุทรสาครครับเราจะเลือกมาคือความเค็มจะไม่มากเกินแล้วก็สีเนี่ยทำออกมาแล้วจะสวยครับไม่ดำจนเกินไปครับ
ครับทำไม ใช่ เห็นไหมขนาดเป็นคนใต้แท้ๆก็ยังเลือกกะปิสมุทรสาครเพราะว่าเวลาทำมันไม่ดำ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็
มันน้ำเคยออกมามันจะสวย
ไม่เค็มมาก
ครับ
ใช่แล้วมันไม่เค็มมาก
ใช่ครับแล้วกลิ่นก็จะหอมด้วยครับ
นะครับ ครับตอนนี้เวลาที่ท่านจะทำท่านไปซื้อกุ้งเนี่ยต้องซื้อกุ้งอะไร
ครับ กุ้งเนี่ยชื่อมันบอกอยู่แล้วเป็นต้องเป็นกุ้งสดครับเราจะไม่ใช้กุ้งแช่แข็งเป็นอันขาดนะฮะแล้วส่วนใหญ่เราจะใช้กุ้งแชบ๊วย
ครับ ใช่ แชบ๊วย
ขนาดประมาณสามสิบตัวกิโล
สามสิบตัวกิโลแล้วเอาหัวกุ้งที่ได้นั่นละไปท
ครับผม
สต๊อก
น้ำสต๊อกกุ้งครับ
ำน้ำสต๊อกกุ้งเพราะมันต้องใช้น้ำสต๊อกมันใช้อย่างอื่นไม่ได้ไปเอาสต๊อกหมูสต๊อกไก่มาไม่ได้
รสชาติมันเพี้ยน
ต้องเป็นใช่ต้องเป็นน้ำสต๊อกหัวกุ้ง
ใช่ครับ
เมื่อท่านได้มาเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนการทำผมไม่เห็นตรงไหนยุ่งยาก
ครับ
ครับ
แต่มันเป็นความอร่อยที่เลอเลิศมันเป็นความแตกต่างกับการกินขนมจีน
จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ที่ร้านขนมจีนที่ใช้มันเป็นขนมจีนแบบไหน
ครับ ขนมจีนเนี่ยเราเป็นเส้นหมักครับแต่เป็นเส้นหมักที่สังเกตว่าสีเราจะขาวกว่าปกติเราไม่ได้ใช้ฟอกฟอกสีนะครับแต่ว่าเรามีวิธีการสั่งที่เพื่อให้ได้สีขาวมาโดยเฉพาะ
อืม อืม เพราะฉะนั้นต้องใช้ขนมจีนหมัก
หมักครับผม
มันจะอร่อยเข้ากันได้ดี
เข้ากันได้ดีแล้วก็เนื่องจากว่าที่ร้านเนี่ยขายทั้งวันถ้าเกิดใช้เส้นสดเนี่ยบางทีจะเสียง่าย
อืม ใช่เพราะฉะนั้นใช้ขนมจีนหมักเถอะเพราะท่านเอาไปขายถ้าเกิดท่านทำอาชีพจริงๆนะ
ครับ ครับ
ก็ยังโอเคหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
การกินขนมจีนแบบนี้ เครื่องเคียงยังไม่จบยังไม่จบเครื่องเคียงใช้กินกับอะไร
อ๋อโอเค
เครื่องเคียงหลักๆก็เหมือนกับน้ำพริกทั่วๆไปของทางคนไทยเรานะฮะก็จะมีผักพวกผักสดแล้วก็ผักต้มนะครับ
มีไข่ต้ม
อืม
แต่ที่จะอร่อยเนี่ยก็จะกินกับชะอมชุบไข่นะครับมะเขือยาวชุบไข่
อืม
ไข่ต้มไหมไข่ต้ม
แล้วก็ไข่ต้มด้วยครับ
ไข่ต้มต้องมา
อืม
ไข่ต้มของผมเนี่ยจะต่างกับที่อื่นก็คือจะเน้นเป็นไข่ต้มยางมะตูม
ยางมะตูม
นะครับนะครับแล้วก็จะมีผักต้มที่ราดกะทิหัวหัวกะทิสดด้วย
อ๋อ หนูอยากกินไข่ต้มยางมาดันมีไหม
ไม่มี มันดันมันไม่มียาง
เดี๋ยว
มะตูมมันมีอืม
อ่าพี่เขาชวนเดี๋ยวไปกินหลังฉากครับ
อ่าแล้วระยะหลังๆพี่เขากินมาสองสามคนแล้ว กินเสร็จแล้วหมอบอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใจเย็นครับใจเย็น
พอใจยัง
พอใจแล้วครับผม
เพราะฉะนั้นถึงเวลาสำคัญของพวกผมแล้ว
ครับผม
ขออนุญาตครับอ่ะได้ได้ได้
ผมถามอะไรหน่อยได้ป่ะ ว่าเวลาเขาเสิร์ฟถามจริงมันเรียงยังไงแล้วเอาราดมันเหมือนน้ำลงน้ำยาไหมยังไง
คือน้ำพริกเนี่ยแทนน้ำยาน้ำแกงน้ำยาราด
ราดเลย
ใช่ไงราดเลย
เลยครับ ครับผม
อ๋อผมนึกว่าเป็นเพีย
เขาถึงเรียกเขาถึงเรียกเมนูนี้ว่าขนมจีนน้ำพริกกุ้งสดไง
ถ้าถ้า
บ้า
อ่า
ถ้ากลัวเผ็ดก็อย่าตักให้โดนพริกครับ
คุณ
อ่า
โอ
ครับ
ไม่มีนะไม่มีโอ้โหนี่เฮ้ยนี่อย่าเลือกแต่กุ้งดิ
้ตาย ไม่ไม่ไม่
โอ้แล้วแต่กุ้ง
โอ้ตายตาย
อ่าอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
โอ้ตายตายตาย
ครับผม
ไป
นะครับเอาเดี๋ยวหนูตักให้อ่ะเดี๋ยวหนูตักให้
เลือกแต่พริกไม่ต้องเลยขอบใจป่ะเวลาขายก็ทำอย่างนี้นี่ก็ทำอย่างนี้ก่อนแล้วก็ช้อนขึ้นมานี่แล้ววางปึ๊บ
อืม
นี่มันอันเสร็จสิ้น
อืม
ไม่รู้ครับหนูเคยจะเป็นผู้
นี่ครับ
เออพี่ครับพี่ครับ
บริโภค
มันแน่นมากเลย
นี่ครับ เออคนดูเจ้าของร้าน
ไกลเกินไปไกลเกินไป ประชดประชันนะ สุทธิรัตน์ประชดประชันนะ
เป็นห่วงคุณโก้เขาครับเดี๋ยวคุณโก้ต้องใช้พื้นที่เยอะครับ
อ๋อเป็นห่วง
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อ
ตาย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 
อือหือ
อื ม
ไข่ต้มหนูหายไปไหนครึ่ง
อืม ผมเอาไปครับ
อ๋อ
ผมเอาไปเองครับ
เอ๊ะพี่ณวัฒน์
ครับว่า
ที่บ้านพี่ณวัฒน์เรียกกุ้งอันนี้ว่าอะไรนะ
อ๋อกุ้งดอกถูกฮะ
กุ้งดอกถูกครับ
คืออะไรอ่ะ
อ้าว
แชร์บวยไงฮะแชร์บวย ดอกก็จะถูกอันนี้เป็นมุกของคุณณวัฒน์คนเดียวเลยนะอันนี้ยอดอันนี้ยอด
ซึ่งซึ่งบอกได้เลยว่า
กุ้ง อืม
เล่นผิดด้วย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แชร์มือบวยไม่ต้องเสียดอกนะครับ
เออก็หมายถึงว่าดอกถูกสุดเลยไง
นี่ ถามไม่จริงเหอะขนมจีนน้ำพริกเนี่ยมันเผ็ดอ่ะต้องการกินสบายๆไหมฮะ
อือหือ
<laughs> มันอย่างนี้ถูกไหมฮะนี่นะ
อือหืออร่อยจริง
อืม
นี่อย่างนี้
ครับ
เวลาเวลาขายอ่ะถ้าเกิดคนทางบ้านไปทำขายเขาก็ขายอย่างนี้ใช่ไหม
อือหือ ใช่
ใช่ครับ
ตัก
ใช่
ใช่ครับ
เขาต้องตักให้ถูกไหม
ใช่
ครับ
นี่นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
อือหือ
ยังใส่ก่อนดิ น้ำพริกยังไม่ได้ใส่เลยใจเย็น
อืม
เอานะลองดูไม่ตายอ่ะ
ท่านผู้ชมอร่อยจริง
มันต้องกิน
คุณผู้ชมครับ
โอ้โห
หนูขอพูดความในใจนิดนึง
อืม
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 สิ่งแรกที่มาตั้งบอกว่า ขนมจีนน้ำยาน้ำพริกกุ้งสดเนี่ย
น้ำพริก
เข้าใจขนมจีนน้ำพริกกุ้งสดเนี่ย
ครับ
ในใจเลยหนูคิดเลย
อืม
อันนี้คิดในใจนะ
อืม
อืม
มันจะเข้ากันได้ไงวะ
เออใช่
โอ้ยคุณพระ
แต่พอแต่พอกินแล้วคุณผู้ชม เข้ากัน นัวมาก บอกเลยว่า ต้องเติมไข่ต้มอีกนิดนึงครึ่ง
อืมอืมอืม
เดี๋ยวครับคุณอาครับขออนุญาตครับมีพี่ก็ซิบเฮ้ยถ้าเป็นน้ำพริกกุ้งดิบมันจะอร่อยไหม
ไม่จริงๆผมอยากลองนะผมว่าน่าจะอร่อย
คุณไปกินที่บ้านคุณแล้วกันครับ
ต้องหาประหลาดกับพวกเขาละ
มันเป็นอะไรที่อร่อยและแตกต่างจริงๆถ้าเขาถามว่าท่านขายขนมจีนอะไรท่านบอกก็ได้เลยว่าท่านขายขนมจีนน้ำพริกกุ้งสดเพราะมันแตกต่างรสชาติอร่อย
เออแปลก ไม่เผ็ด
รสชาติมันเหมือนกับ เหมือนกับอะไรสักอย่างไม่รู้จะอธิบายยังไง
อะไรอย่าง
เดี๋ยวผมลองอธิบายดูนี่
แต่อร่อย
อืมโอ้โหคุณลองอธิบายตุ้ย
เหมือนแล้วรู้ไหมอ่ะ
อืม
เหมือนเรากินขนมจีนกับ
อร่อยอ่ะ
เผ็ดเผ็ดสมน้ำหน้า
แต่ก็ไม่เยอะไม่เยอะทนได้
เหมือนเรากินขนมจีน
อืม
อร่อย
ผัดน้ำพริกกะปิ
เออ
แต่ว่ากะปิบางๆหน่อย
ใช่ ใช่ใช่เหมือนอย่างนั้นเลย
นะ
นี่คือความอร่อยนะครับคุณสุทธิรัตน์เชิญทางหน้านี้เลยนะครับ
ฮะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุทธิรัตน์ต้องขอขอบคุณร้านขนมจีนบางกอกนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดอร่อยจริงๆฮะมันเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่แตกต่างผมเรียนตรงๆน้ำพริกขนมจีนอันนี้ดีตรงไหนรู้ไหม
อร่อยนะ
สมมุติที่ต่างว่าไม่ได้กินขนมจีนนี่ผมนะผมนะไม่ได้กินขนมจีน ถ้าทานน้ำพริกกุ้งสดอย่างนี้นะ แล้วเอาข้าวสวยร้อนๆนะ
ข้าวได้
เออคลุกข้าวยังกินได้เลยแล้วก็เอาปลา รวยจัดๆอย่างพวกเรานะครับเอาปลาทับทิมเอาปลาทับทิม
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาทับทิมเนี่ยนะ
ฮะ อ่างั้นรวยกันหน่อยก็ได้รวยกันนั้นก็ได้เอาปลานิลเลยไม่ต้อง
เลยหน่อย มาเดี๋ยว
เฮ้ย
ปลาทับทิมปลานิลเลยมาทอดกินด้วยกันอร่อยสุด
นี้
ไม่มีปลากงปลาเก๋าเลย
ๆไม่โอ้โหยากยากไม่ไหวนะไม่ไหว จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไข่ต้มนึ่งหมูสับวิธีการทำผ่าไข่ต้มตักไข่แดงออกผสมหมูสับแครอทเห็ดหอมปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวกินเย็นก็ได้กินเช้าก็ได้กินกลางวันก็ได้กินตีหนึ่งตีสองก็กินได้ถ้าหิว
อ๋อ อ๋อ เต้าหู้ทะเลอบหม้อดินครับ เต้าหู้อร่อยมาก
อร่อยมาก
รสชาติดีครับอร่อยเนื้อปลาหวานผักกรอบ
มันระดมความหอม
เรียกว่าพอกินแล้วเนี่ย
นะครับ
เสียงเสริงมันทิ้งไปเลย ไม่น่าเชื่อเลย
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม
เออ เอ
หนึ่งสองสาม
อ
อย่าลืมนะครับผู้ชมครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน